เรามาดูถุงผ้า ที่เราใส่ดักฝุ่นไว้ตรงนี้นะครับ ก็ปลดล็อกแล้วก็ดึงออกมาดูกันก่อนครับ นี่ แล้วก็ดึงเจ้าตัว แผ่นพลาสติกตรงนี้ครับออกเพื่อที่จะเลื่อนดู เอาไปทิ้งได้ครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้งานเนี่ย ส่วนมากผมจะเก็บเจ้าตัวฝุ่นผงขี้เลื่อย ไม้ต่างๆที่เราได้ขัดเนี่ยใส่แก้วใส่กระปุกเอาไว้นะครับ เผื่อเวลาเราโป๊ชิ้นงาน เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ผสมกาว ผสมน้ำโป๊ปิดชิ้นงานได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมเกียรติกร diy เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา แกะกล่องรีวิวรถถัง รถถังตัวนี้เป็นชื่อเรียกภาษาช่างที่เขาเรียกเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัว เครื่องขัดกระดาษทรายสายพาน maktec เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกล่องนี้นะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างในกันต่อครับ อุปกรณ์ที่แพ็คมาให้นะครับ นี่ครับ แพ็คมาอย่างดี ไม่มีรอยไม่มีกระแทกอะไรเลยนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกที่เขาติดมานะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเหล็กน่าจะเป็นตัว สำหรับ ยึดติดเวลาเราหงายท้องเจ้าตัวเครื่องขัดกระดาษทรายของเราครับ ใช้กับหงายท้องขัด เราก็ยกเจ้าตัวกระดาษนี้ออกไปก่อน ข้างในก็มี อันนี้น่าจะเป็นโบชัวต่างๆของทาง Makita นะครับ ก็มีของ แบรนด์ Makita แบรนด์ maktec นะครับ ที่เขาเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ไร้สายนะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนอ่าตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือ การใช้งานของเครื่องขัดกระดาษทราย เอ็ม ที เก้าสี่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแผ่นรอง แผ่นรองข้างใต้เครื่องนะครับ นี่สำคัญเลยครับ ตัวนี้ เป็นตัว ต่อเข้ากับข้อต่อแบบดักฝุ่นนะครับ เป็นถุงผ้าสีดำแบบนี้ครับ ข้างในนะครับก็มีใบรับประกันมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่พระเอกของเรานะครับผม รถถัง โอ้ มี กระดาษทรายติดมาให้พร้อมเลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า ถ้าซื้อจากร้านอื่นหรือว่าซื้อจากที่อื่นนะครับ จะมีแถมกระดาษทรายมาให้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งผมซื้อจากร้านเนี่ยเขาแถมมาให้ด้วยเลย หากเพื่อนๆท่านใดสนใจเจ้าตัว รถถังหรือว่าเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพาน maktec เอ็ม ที เก้าสี่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆข้างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมได้มาในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งมันเป็นราคาโปรนะครับ ถ้าเป็นร้านข้างนอกนะครับ พวกตามห้างหรือร้านอื่นๆนะครับ ราคา สี่พัน ขึ้นเลยนะครับ ผมเคยไปดูอยู่ตามห้างเนี่ย สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย สี่พันเจ็ดร้อย หรือร้านข้างนอกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย เนี่ย ซึ่งราคามันสูงมากนะครับ ตัวเนี้ยผมได้มาในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเอง ถูกมากๆด้วย แล้วเขามีรับประกันให้ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยรับประกัน หก เดือน จากทางบริษัทนะครับ แล้วทางร้าน Jumbo A ตัวเนี้ย ทางร้าน Jumbo A นะครับ เขารับประกันเพิ่มให้อีก หก เดือนเป็น หนึ่ง ปีเลยนะครับเพื่อนๆ ถือว่ารับประกันได้เยอะ แล้วร้านนี้เขาแนะนำได้ดีมากๆเลยครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจ Facebook ของเขาไว้ให้ด้วยนะครับ หรือว่า แปะลิงก์ทางร้านที่ขายทาง Shopee Lazada ไว้ให้อีกทีนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปเลือกดูเลือกชมเลือก สอบถามกันได้นะครับ โอเคครับ โดยตัวที่ เรายกออกมาแล้วเนี่ย ชุดนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ของมัน อันนี้น่าจะเป็นแผ่นรองข้างใต้ครับ รองกระดาษทราย เผื่อเพื่อนๆเห็นไม่ชัดนี่ครับ น่าจะเป็นอะไหล่นะครับ ถ้าเราใช้ไปนานๆแล้วมันแบบ มันหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้แผ่นรองมัน ตัวข้อต่อตรงที่ดูดฝุ่นนี่นะครับ เราก็ เสียบเข้าไปเลยแบบง่ายๆแบบนี้ มันดีนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรา ขัดกระดาษทรายเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวดักฝุ่นได้อย่างดี ทำให้ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายไป รอบด้านนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ใช้งานกัน แล้วก็มาดูส่วนต่างๆกันต่อนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการใช้งานให้เพื่อนๆสำหรับมือใหม่ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องขัดกระดาษทรายแบบนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นช่างมืออาชีพนะครับ แล้วก็ช่างหลายๆท่านเนี่ยใช้เครื่องขัดกระดาษทรายรถถังตัวนี้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้ครับ มัน แข็งแรงแล้วก็ทนทานใช้งานหนักนี่อึดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตัว maktec เอ็ม ที เก้าสี่หนึ่ง ตัวเนี้ย เพราะว่าผมมีพี่ที่รู้จักกันนะครับ สนิทกันเลย เขาใช้ เอ็ม ที เก้าสี่ศูนย์ นะครับ เป็นตัวเก่า แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่นะครับ เอ็ม ที เก้าสี่หนึ่ง ใช้งานหนักมากๆ เขาทำเกี่ยวกับงานป้ายนะครับ ต้องขัดป้ายไม้ขัดอะไรเนี่ย ใช้สมบุกสมบันงานหนักสุดๆ ไม่มีเสียหายไม่พังเลยนะครับ สมมุติถ้ามันพัง อะไหล่หาง่ายมากๆเลยครับ สามารถซื้อเปลี่ยนในตัวจังหวัดหรือว่าสั่งผ่านร้านที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปได้นะครับ แล้ว ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆ ผมไม่แน่นอนนะครับว่า อะไหล่จะหาง่ายไหม ส่งซ่อมนานหรือเปล่า แต่ตัวนี้นะครับ แทบจะไม่พัง สามารถนำไปเคลมตามตัวจังหวัดได้เลยนะครับ แป๊บเดียว ส่วนมากจะไม่ค่อยเสียกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่ามันใช้งานยังไง เดี๋ยวผมถอดเจ้าตัวถุงผ้าดักฝุ่นตรงนี้ออกไปก่อน เวลาใช้งานนะครับ ก็ใช้ไม่ยากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวประคองนะครับ สามารถจับได้เวลาเรา เลื่อนขัดไปนะครับ แต่ตัวนี้มีน้ำหนักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ใช่ปัญหาครับ เพราะว่ามันใช้งานหนักอยู่แล้ว การกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ ดูงานเขาแบบใกล้ๆนะครับ ใช้ยางอย่างดี ไม่ปวดเมื่อยแน่นอน แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับ กดที่ตรงนี้ ถ้าจะกดทำงานค้างก็กดที่ปุ่มกลมๆอีกทีนะครับ ปลดล็อกก็ แบบนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆ อย่าสับสนแล้วก็ซื้อผิดนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มันจะมีกระดาษทรายสองแบบนะครับ กระดาษทรายก็มีให้เลือกหลายเบอร์ ตั้งแต่ขนาดความหยาบ ละเอียด มีให้เลือกหลายเบอร์นะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นสองแบบที่ผมจะมาแนะนำแล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปสั่งซื้อกันผิด ตัวสั้นตัวนี้จะใช้กับ เครื่องขัดกระดาษทรายสายพานรถถังตัวนี้ แต่ตัวยาวจะใช้กับแท่นขัดกระดาษทรายที่ผมรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจเจ้าตัวแท่นขัดกระดาษทราย ดูใต้ดูท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์วิดีโอไว้ให้เพื่อนๆได้ ชมกลับไปย้อนดูกันอีกนะครับ ตัวนี้จะขนาดแตกต่างกันนะครับ เลือกให้ถูกไซส์กันนะครับเพื่อนๆ อย่าซื้อผิดนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลากันไปเปล่าๆนะครับ ต่อไปจะเป็นการ เปลี่ยนกระดาษทราย แล้วก็ปรับกระดาษทรายสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ การเปลี่ยนกระดาษทรายเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเหล็ก อยู่ข้างๆตัวนี้นะครับ จะเป็นเหล็กที่ดันลูกล้อนะครับ เข้ามาหากันเพื่อที่จะให้กระดาษทราย มัน ถอดออกได้นะครับ ไม่ตึงกระดาษทรายไว้แบบพร้อมใช้งานแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ ดึงมันออกนะครับ แต่เวลาเปลี่ยนเพื่อนๆหงาย เครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้นะครับ หงายนอนมาอย่างนี้ แล้วก็ดึง ปลดล็อกมัน นี่ครับ ลูก ลูกล้อตรงนี้มันก็จะบีบเข้าหากัน แล้วเราก็ถอดกระดาษทรายออก แบบนี้นะครับ แล้ว การใส่กระดาษทราย เราจะใส่ตรงไหน ใส่แบบไหนให้มันไม่ขาด ให้ถูกทาง เรามาดูตรงนี้ครับเพื่อนๆ ดูที่ลูกศรนะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกศรมีบอกทุกอัน ของ แผ่นกระดาษทรายจะมีให้ทุกอันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ย เราอาจจะใส่ผิด แล้วกระดาษทรายเวลาเราใช้ผิดด้านเนี่ย มันจะขาดได้ง่ายๆเลยนะครับ พอเรามาดูที่กระดาษทราย ตรงนี้ละลูกศรที่อยู่ในแผ่นกระดาษทราย แล้วเราก็มาดูตรงเครื่องด้วยครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ทางขวา เห็นไหมครับ จะเป็นตัวลูกศรบอกว่าเครื่องนะครับ มันหมุน ทางนี้ครับ ลูกศรจะชี้บอก เราก็ นำตัวลูกศรนะครับ ให้มันหมุนไปทางเดียวกันกับเครื่อง ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ใส่ ใส่ลงไปแบบง่ายๆ ดันไปให้มันสุด พอทีนี้เราก็ทำการ ล็อก ตัวนี้ครับ ดันเข้ากับที่เดิม เท่านี้เองครับ ตัวกระดาษทรายก็จะตึงดึงไม่ออกแล้วนะครับ ต่อไปมาดูการ ปรับกระดาษทรายให้มันอยู่ระดับกึ่งกลางพร้อมใช้งานนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ปรับตัวกระดาษทราย มันจะเกิดอะไรขึ้น ตัวกระดาษทรายมันก็จะ บิดไม่ตรงนะครับ มันไม่ได้ระดับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะกดสวิตช์เปิดเครื่องแล้วก็ล็อกให้มัน ทำงานอัตโนมัติไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ดูแบบใกล้ๆนะครับว่า กระดาษทรายตัวนี้มันวิ่งยังไง เห็นไหม มันจะกิน นี่ครับ ตอนนี้กระดาษทรายของเรามันกินไปฝั่งทางขวา แล้วเราจะปรับยังไง เราก็มาดูที่ลูกบิดปรับ ตรงฝั่งซ้ายมือผมตรงนี้นะครับ เราเปิดเดินเครื่อง แล้วเราก็หมุนลูกบิด ปรับหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับ ตามที่ แผ่นกระดาษทรายมันหมุนไปหมุนมาเนี่ย เราก็ปรับให้มันได้อยู่กึ่งกลางที่สุด แล้วก็นิ่งที่สุดนะครับ ถึงทำการ ถึงจะใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ เท่านี้เองครับก็จะพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนะครับ หลักการทำงานของเครื่องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ สามารถใช้งานแบบง่ายๆ ก็ปรับกันตรงนี้นะครับ ง่ายๆเพื่อนๆ หลังจากที่เราดูการปรับตั้งกระดาษทรายแนะนำส่วนอื่นๆไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมือใหม่อาจจะสงสัยว่าเจ้าตัวเหล็กชิ้นนี้เขามีมาให้ทำไมนะครับ ตัวนี้มันสามารถยึดติดกับเครื่องนะครับ เพื่อที่จะหงายท้องขึ้นมาเวลาเราขัดชิ้นงานเล็กๆ หรือขัดชิ้นงานต่างๆ โดยไม่ได้ขัดเจ้าตัวแผ่นไม้หรือขัดแบบใช้มือจับถูไปเรื่อยๆนะครับ โดยไม่ใช้มือจับขัดไปกับชิ้นงาน แต่ตัวนี้เราจะจับชิ้นงานไม้ขัดไปกับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้มันใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้จะต่อที่หัวเครื่องตรงนี้นะครับ เราก็ถอดมือจับตรงนี้ออกก่อน แล้วทำการหงายตัวเครื่องนะครับ ใส่เข้าไปกับเหล็กที่เขาแถมมาให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูครับ เราก็นำเหล็กตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป เพื่อนๆก็ดูให้มันถูกทางนะครับว่ามันใส่ไปทางไหน สมมุติใส่ไปตรงนี้ แล้วเหล็กมันเอียงๆนะครับ ไม่เรียบไปกับพื้น เราก็เปลี่ยนมาอีกทางหนึ่ง ทางนี้นะครับ อ่า มันก็จะพอดีนะครับ เหล็กก็จะเรียบไปกับพื้น แล้วก็นำตัวมือจับตัวนี้หมุนเข้าไปในช่องนี้เหมือนเดิมครับแบบนี้ครับ เราก็จะสามารถใช้งานเครื่องตัวนี้นะครับ ขัดไม้ นี่ครับ แล้วก็ขัดชิ้นงานต่างๆ ชิ้นงานเล็กๆ อะไรเงี้ย ก็ขัดได้ ปรับหงายท้องได้นะครับ แต่ตัวนี้เราจะต้องยึดน็อตเข้ากับหน้าท็อปที่ที่เราจะใช้ยึดทำงานนะครับ นี่ เราจะต้องยึดติดด้วย แบบนี้ครับ ก็เป็นการแนะนำเผื่อเพื่อนๆท่านใดยังไม่รู้นะครับ ว่ามันใช้งานยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการขัดไม้กันต่อเลยครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาขัดหน้าไม้ตัวนี้นะครับ ที่ผมได้ใส่ไปแล้ว แต่มันยังมีเส้นมีรอยอย่างนี้อยู่นะครับ ซึ่งมันยังไม่เรียบเนียน เพราะว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยปรับแบบหยาบๆ แต่ตัวนี้เราจะมาขัดละเอียดนะครับ ดูครับเพื่อนๆ เราก็จะมาขัดหน้าไม้ให้มันเรียบนะครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีรอย นิดๆอยู่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาขัดสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ถุงผ้าดักฝุ่นตัวนี้ไปด้วยนะครับ บีบแล้วก็ใส่ไปกับข้อต่อมัน หรือว่าเพื่อนๆท่านใดมีเครื่องดูดฝุ่น ต้องการดักฝุ่นให้มันไม่มีเล็ดลอดมาเลยก็ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นได้ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ มันดักฝุ่นได้ดี เศษผงขี้เลื่อยต่างๆ มันก็จะไปอยู่ในถุงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถใช้โป๊งานไม้เก็บเจ้าตัวฝุ่นผงไม้ละเอียดตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้แนะนำเพื่อนๆดูเป็นตัวแท้นะครับ อย่าซื้อของปลอมนะครับ มันจะมีของเลียนแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่การใช้งานมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่พูดถึงเรื่องความทนอะไหล่หรือว่าสิ่งต่างๆของเครื่องนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเลือกได้เนี่ยเลือกของแท้ไปเลย มันจบแล้วมันทนมันใช้งานได้นานดีกว่าเราไปซื้อของก๊อปของราคาถูก แต่มันก็ใช้ได้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความทนทานเนี่ย มันสู้ของแท้ไม่ได้นะครับ เคยเจอเพื่อนๆบางคนใช้ของที่ไม่มียี่ห้อนะครับ ของก๊อปเนี่ย แป๊บเดียวเครื่องร้อน มอเตอร์ไหม้พังก็มี แต่ถ้าใช้ทนุถนอมหน่อย อันนี้ผมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมว่าผมเลือกซื้อของแท้ไปเลย มันก็สบายใจดีครับ มาต่อไปเดี๋ยวผมจะขัดไม้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าการทำงานการใช้งานของมันเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตตรงถุงผ้าดักฝุ่นตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงมันดักฝุ่นได้ดีไหม เพราะว่ามันสำคัญมากเลยนะครับ ฝุ่นงานไม้เนี่ยเวลาเราทำงานไปแล้ว แล้วฝุ่นมันฟุ้งกระจาย ถ้าไม่มีตัวนี้รองรับไม่มีตัวนี้ดักมันไว้นะครับ ฝุ่นฟุ้งกระจายเยอะแน่นอน มันรำคาญนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เสียสุขภาพของเราด้วยนะครับ ฝุ่นไม้ตัวนี้มันเป็นฝุ่นผงละเอียด เดี๋ยวเรามาขัดไม้กันต่อครับ เรียบเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ จากที่มันเป็นรอยแบบนี้นะครับ มันขัดได้กินได้ลึกกินได้เยอะนะครับ อยู่ที่กระดาษทรายที่เราเลือกด้วย แต่ถ้าเราเลือกแบบขัดละเอียด เราก็เลือกกระดาษทรายที่เบอร์ละเอียดเบอร์สูงๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกดมันลงไปเยอะนะครับ สามารถใช้มือเดียวได้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกดแบบ ไม่ต้องกดลงไปเยอะนะครับ ก็จับมือเดียวแล้วก็ถูๆมันไปก็ได้นะครับ แบบนี้ เครื่องมันก็จะเดินไปข้างหน้า เราก็ต้องระวังนะครับ อย่าปล่อยมัน เห็นไหมครับ ตัวที่ดูดฝุ่นมันก็ดักได้ดีมากเลยครับ ไม่มีฝุ่นหลงเหลืออยู่ ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็เริ่มเรียบไปแล้วนะครับ ชิ้นงานของเราแผ่นไม้หน้าไม้ของเราก็เรียบพร้อมที่จะใช้งานแล้วครับ เดี๋ยวผมมาขัดแผ่นนี้ให้เพื่อนๆดูอีกครับเยี่ยมยอดครับ หลังจากขัดไปแล้ว หน้าเรียบเนียน พร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการงานที่ละเอียดกว่านี้ก็ขัดกระดาษทรายเบอร์ละเอียดไปอีกก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเรียบเนียนดีแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหารถถังเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้ เดี๋ยวผมมีชิ้นงานดีๆอะไร หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรที่ผมได้ซื้อมาใช้ได้ใช้งาน เพื่อนๆสามารถติดตามชมผมได้ตลอดเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ